ดิฉันนะคะตาเนี่ยมีน้องแล้วค่ะ การแต่งงานและการมีลูกมันแอบมีการทับซ้อนกันนิดนึง <gasps> ดราม่าปะ <gasps> ดราม่า <gasps> ดราม่าทำไมถึงไม่แต่งงานก่อนแล้วค่อยมีลูก แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยแต่ก็แบบจริงๆสัก4คนก็น่าจะดี มีคลื่นไส้มีอาเจียน เหม็นเหม็นสามี
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
ความเป็น beauty blogger เนาะเขาทำคอนเทนต์ที่มันจะรีวิวนั่นรีวิวนี่ลองใช้นั่นลองใช้นี่ นานๆดีจะได้มาอัปเดตชีวิตกันวันนี้มาอัปเดตแล้วหลังจากล่าสุดน่าจะอัปเดตว่าแต่งงานไปเมื่อต้นปีกลางปีอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มาอัปเดตแล้วนะคะว่าตอนนี้ดิฉันนะคะตาเนี่ยมีน้องแล้วค่ะ ตื่นเต้นดีใจตื่นเต้นดีใจแต่งงานแล้วมีน้องเลยในปีเดียวกันจริงๆมันก็เร็วเหมือนกันนะแต่ส่วนตัวไอตาไม่ได้มองว่าเร็วเลยจริงๆสำหรับไอตาคือช้าด้วยซ้ำรู้สึกว่าแบบเพิ่งจะมีกว่าจะมีโอ๊ยทำไมมันนานกว่ารอนั่งตั้งนานกว่ามันจะมาอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบการมีน้องครั้งนี้มันมาจากอะไรคนอาจจะแบบอ๋อมันมาจากสเปิร์มปฏิสนธิกับไข่ยังไงล่ะไม่ใช่ intention ของเราอะค่ะที่มันไม่ใช่ในด้านวิทยาศาสตร์อะในด้านเหตุผลว่าทำไมเราอยากมีน้องทำไมมันแต่งปุ๊บมันมีเลยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะที่อยากจะทราบอัปเดตชีวิตของไอตานะคะหรือไม่ทราบคุณบังเอิญกดมาแล้วคุณก็ได้ทราบค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเป็นไทม์ไลน์ของชีวิตเพราะว่าการแต่งงานและการมีลูกมันแอบมีการทับซ้อนกันนิดนึง <gasps> ดราม่าปะ <gasps> ดราม่า <gasps> ดราม่าทำไมถึงไม่แต่งงานก่อนแล้วค่อยมีลูกอะไรเงี้ยไม่ใช่ฟังก่อนนะคะฟังก่อนนิกรชนเดี๋ยวดิฉันจะมาแถลงไขให้อันนี้ก็เก่าเหมือนกัน ส่วนตัวไอตาเนี่ยอยากมีลูกมาโดยตลอดแต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราท้องไม่ใช่เอาเป็นว่าเราอยากจะมีลูกอะแล้วอยากจะเลี้ยงลูกให้แบบให้ได้ดีกว่าที่เราเคยมีก่อน อ้าวยิ่งพูดยิ่งผิดเพราะเรายังไม่เคยมีลูก โอ๊ยยิ่งพูดยิ่งผิดงงไปหมดอยากให้เขามีชีวิตดีกว่าที่เราเคยเป็นในตอนเด็กๆแต่ไอตาก็ไม่ได้รู้สึกว่าการที่แบบเราโตมาในครอบครัวที่มันแบบไม่ได้สมบูรณ์นะมันเป็นการผิดหรืออะไรนะแต่แค่รู้สึกว่าแบบถ้าเราอยากจะมีทั้งทีก็อยากจะดูแลเขาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราพอจะทำได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกความสุขหนึ่งที่ไอตาคิดว่าน่าจะเป็นความสุขของไอตาแล้วไอตามีความสุขกับการที่ได้ให้คนรอบตัวครอบครัวเพื่อนรอบข้างเวลาที่เราทำอะไรให้เขา แล้วเขามีความสุขอะไอตารับรู้ได้ว่าเฮ้ยเรามีความสุขจังเลยเวลาที่เราแบบช่วยเขาตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วการมีลูกน่าจะยิ่งทำให้ไอตามีความสุขมากก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไอตาถึงอยากมีลูกแต่แน่นอนเราก็อยากมีลูกในเวลาที่เราพร้อมด้วยกับคนที่เรารู้สึกว่ามันใช่ด้วยเขาน่าจะเป็นพ่อแล้วก็เป็นสามีที่ดีด้วยก่อนที่จะแต่งงานนะก็คุยเรื่องอนาคตกันมาก่อนแล้วว่าถ้าแต่งงานเนี่ยจะมีลูกนะอยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เรารู้สึกว่ามันใช่เราก็เลยคุยกันว่าเราอยากจะมีลูกซึ่งจริงๆช่วงก่อนแต่งงานเนี่ยฮะก็เคยมีการไปฝากไข่ด้วยแล้วไอตาเคยทำวิดีโอเรื่องการไปฝากไข่ที่โรงพยาบาลหนึ่งเนาะตอนนั้นเนี่ยก็ไปฝากไข่ไว้เพราะว่าตอนนั้นอายุใกล้จะ30แล้วแล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยพอยิ่งอายุมากขึ้นจำนวนไข่มันก็จะน้อยลงแล้วก็ความสมบูรณ์ของไข่มันก็จะน้อยลงไข่ที่มันจะ healthy ปางปางปูงเปงเนี่ยมันจะน้อยลงก็เลยรู้สึกว่าอันงั้นเก็บไปก่อนไม่รู้หรอกจะได้ใช้ไม่ได้ใช้ เคยคุยกับแฟนว่าเขาอยากมีลูกกี่คนเขาบอกว่า2คนก็น่าจะดีนะกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยแต่ก็แบบจริงๆสัก4คนก็น่าจะดีเป็นความคิดที่แบบมันก็น่าจะดีนะแต่พอมานั่งคิดว้ายตายแล้วตอนนี้เราอายุ30หน่อยๆและ4คนถ้าจะให้แบบอย่างเร็วเลยก็คือต้องท้องทุกปีอะแต่เราก็พูดเป็นคนพูดติดเล่นพูดไปเรื่อยไปเปื่อยว่าแบบโอ๊ยอยากมี4คนน่ารักดีนั่นนู่นนี่จนแฟนเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วว่าจริงๆมี4คนก็น่าจะดี <laughs> เอ้า <laughs> ฉันพูดไปเรื่อยฉันพูดเล่นไม่ได้จริงจังแต่ตอนเนี้ยนะตอนนี้ก็คือคิดว่าอยากมีสัก2คนแต่ถ้ารู้สึกว่า2คนแล้วเรายังไหวเรายังพร้อมเรายัง happy ก็มีต่อไปได้เรื่อยๆเป็น4เป็น8เป็น16เป็น32 <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนมากที่แบบเอ้ยกูอยากมีลูกสัก2คนพอมีคนเดียวปุ๊บจอดไปเลยไม่เอามึงเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแพ้ท้องหนักมากก็คือเขาก็แบบปิดอู่ไปเลยก็อยากให้ทุกคนลองทายกันได้เลยว่าเราจะไปจบที่ตัวเลขไหนนะคะหวังว่าเว็บไซต์ YouTube จะยังไม่ปิดเมื่อถึงตอนที่ดิฉันมีลูกคนสุดท้ายนะคะแล้วเรากลับมาย้อนดูวิดีโอนี้ว่าใครจะเป็นผู้ทายถูกใครที่ทายถูกเป็นคนแรกของวิดีโอนี้นะคะตาโอนให้เลย24 บาท เอาให้เลยอย่าหมิ่นเงินน้อยนักเลยโอ้โหคนสมัยก่อนเขาลำบากกว่านี้ตั้งเยอะแยะแหมทำไร่ทำนาเหนื่อยกว่านี้คุณแค่คอมเมนต์ระหว่างว่ามันจะถูกคุณได้ตั้ง24 บาท ไทม์ไลน์ชีวิตเนี่ยดิฉันแต่งงานตอนปลายมกราแต่จริงๆมันมีความ collab ทับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศไม่เกี่ยวไม่มีเพื่อนทรยศจริงๆส่วนตัวดิฉันเนี่ยนะคะอุ้ยท้องร้องเพราะว่าอะไรหิว5 โมงแล้วหิวแล้วน้องหิวแล้วค่ะเดี๋ยวดิฉันจะรีบ wrap up คือจริงๆอะถามว่าแต่อยากมีลูกไหมอยากมีลูกจริงๆแต่ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีภายในปีนี้เลยเพราะว่าแอบแบบ ติดเล่นอะเราเป็นคนติดเล่นเรายังสนุกกับแบบ เพื่อนชวนไปไหนเราก็ไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนเนี่ยทั้งที่แฟนในตาอายุน้อยกว่าตาด้วยนะเขาก็มีการคำนวณมาแล้วใส่สูตร Excel เอ้ยมีลูกมันยังทำ Excel เขาก็คำนวณมาแล้วว่าถ้าสมมุติเธออยากมี4คนแล้วถ้าเธอไม่เริ่มตอนนี้คนสุดท้ายมันจะแก่แล้วมันจะไม่ไหว มันจะเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่อยากให้ลูกห่างกันมากเกินไปแล้วก็ไม่อยากให้ตัวเราเองเหนื่อยก็เลยมานั่งคิดว่าเราจะยอมอะไรกับความสุขส่วนตัวกับความสุขที่มันน่าจะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตของเราแต่เราก็ไม่รู้นะว่าการมีลูกมันจะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่หรือเปล่าว่าเพราะมันยังไม่เคยมีนี่แต่เราก็คาดเดาไปก่อนแต่ก็นั่นแหละก็ตกลงว่าโอเคเดี๋ยวแต่งงานแล้วก็จะมีลูกเลยแต่ทีเนี้ยไอตาเนี่ยกินยาคุมการกินยาคุมเนี่ยมันจะต้องหยุดยาก่อนล่วงหน้าหลายเดือนมากเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนเลยนะกว่าแบบมันจะปรับมาเป็นปกติได้แล้วก็รอช่วงนั้นก็คือไม่มีเมนไปเลยยาวๆ3เดือนคือผ้าอนามัยคืออะไรไม่รู้จักปี 2024 เป็นปีที่ดิฉันไม่ได้ใช้ผ้าอนามัยเลยช่วงที่ฮอร์โมนมันยังปรับอยู่อะไข่มันไม่ตกเว้ยจน3เดือนอะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ยแล้วอีผัวตัวแสบแต่ก็พูดว่าไม่ได้เป็นเมนเลยอะโอ้ยเนี่ยท้องแล้วท้องแล้วมั่นใจมากไปเอามาจากไหนความมั่นใจนี้แต่ความรู้สึกของเราอะไม่ใช่ก็เลยไปหาหมอก็บอกก็เล่าให้หมอฟังว่าแบบหยุดยาคุมตั้งแต่เดือนนั้นเดือนนี้นี่ยังไม่มีไข่ตกเลยค่ะก็ตรวจตุ๊บหมอบอกว่าอ๋อ ร่างกายมันยังปรับไม่เรียบร้อยไข่มันยังไม่ตกเพราะว่ามันเป็นอาการจากยาก็เลยต้องกินยาเพื่อที่จะปรับฮอร์โมนปรับเรื่องการไข่ตกให้มันตรงเวลามากขึ้นช่วงนั้นไปหาหมอแทบจะทุกสัปดาห์เลยดูว่ายาที่เขาให้มันปรับแล้วเป็นยังไงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องอัลตราซาวด์ดูไข่ว่าไข่มันโตไหมไข่มันสมบูรณ์ไหมพอมันดู happy ขึ้นปุ๊บหมอเขาก็นับวันให้ว่าประมาณนี้นะเดือนหน้าน่าจะไข่ตกประมาณนี้แล้วตาก็ไปศึกษาต่อคือตาแบบ it's impossible ที่มันจะมีวันเดียวที่มันจะต้องปฏิสนธิมึงยากเกินแล้วถ้าวันนั้นกูทำงานถ้าวันนั้นติดงานวันนั้นไปอีเวนต์จบเลยเดือนนั้นไม่ได้ลูกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปศึกษาเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่เชิงว่ามี1วันคือการที่ไข่ตกมันตกมาปุ๊บมันจะ remain อยู่ใน ของเราประมาณ 2-3 วัน or whatever แล้วมันก็จะค่อยๆแฝ ลงเพราะฉะนั้นต่อให้สมมติว่าไข่มันตก day 1แต่เรามีเพศสัมพันธ์ day 2 ก็อาจจะยังมีโอกาสแต่โอกาสจะไม่สูงเท่า day 1แต่ก็นั่นแหละพอหลังจากนั้นนะแต่ก็ นับวันนั่นนู่นนี่วันนั้นก็แบบรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมานั่งฉี่แล้วก็บอกแฟนว่าเฮ้ยเธอไปหยิบไอ้ชุดตรวจการตกไข่ ดูสิฉันจะดูว่าไข่มันใกล้จะตกแล้วหรือยังแฟนก็ไปหยิบมาเป็นชุดตรวจการตั้งครรภ์ก็บอกแฟนว่าไม่ใช่เธอหยิบมาผิดอยู่ในลิ้นชักก็ฉันซื้อมาเยอะเลยฉันซื้อมา50อันเต็มไปหมดเธอหยิบมาผิดแล้วเขาก็กลับไปแล้วก็กลับมาใหม่แล้วบอกทั้งลิ้นชักอะไม่มีชุดตรวจการไข่ตกมีแต่ชุดตรวจตั้งครรภ์ แต่ that's impossible let me go check ก็เลยไปเช็คเอ้า ที่ผ่านมากูตรวจไข่ตกด้วยชุดตรวจตั้งครรภ์มาโดยตลอดถึงว่าไข่แม่งไม่เคยตกอ๋อมันตกแต่ตรวจไม่เจอเพราะว่ามันคนละเรื่องกันก็เลยเอาชุดตรวจตั้งครรภ์นั้นอะมาตรวจตรวจปุ๊บ เอ้า มีขีด2ขีดเอ้ยจากที่เราจะตรวจว่าไข่มันตกวันนี้หรือเปล่ามันกลายเป็นมันมีขีด2ขีดจางๆก็ตื่นเต้นตอนนั้นตรวจคนเดียวด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวแฟนจะต้องมานั่งดูด้วยกันไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องมาตั้งกล้องหรืออะไรแบบนี้ก็เลยไปบอกแฟนนี่มันเป็นจางๆใช่ไหมท้องแล้วท้องแล้วนางก็แบบไม่ใช่หรอกเราต้องไปหาหมอต้องไปตรวจกับหมอมันจะแม่นยำมากกว่าซึ่งมันก็จริงการไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลมันจะแม่นยำมากกว่าชุดตรวจพวกนี้แต่หลังจากนั้นทุกวันอาจารย์ก็ตรวจทุกวันมันจะมีแบบบางวันเช่นแบบตรวจมา3วันและมีเส้นจางๆจางๆวันที่4เส้นหายมันก็แบบ กูท้องจริงปะเนี่ยหรือมันหายไปไหนมันหายไปได้เหรอวะตอนนั้นพารานอยมากต้องรอนัดอยู่ประมาณ1สัปดาห์ตรวจแม่งทุกวันบางวันตรวจเช้าเย็นพอถึงวันนัดไปเจอหมอค่ะก็ไปตรวจโรคตรวจเลือดโอ้ my god เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าการตรวจเลือดอะมันไม่ใช่ว่าเขาจะจุ๊บเลือดเราไปปุ๊บแล้วมันได้ผลเลยเขาก็บอกว่ารอประมาณ2ชั่วโมงนะคะแล้วด้วยความที่โรงพยาบาลใกล้บ้านมากก็เลยกลับมารอที่บ้าน <laughs> ว่าขับรถจากโรงพยาบาลกลับบ้านอะแค่10นาทีเองอะโรงพยาบาลโทรมาได้ผลเลือดแล้วนะคะ ไหนบอก2ชั่วโมงอะก็มันก็ไม่ใช่ความผิดแต่มันก็เพิ่งถึงมาเนี่ยแล้วประเด็นคือคุณหมอที่เนี่ยนะคะเขาจะมีสเกจ u แบบวันต่อวันเราจะไม่รู้ล่วงหน้าหลายวันว่าเขาจะมีอะไรอย่างสมมติวันนี้วันที่1เขาจะเพิ่งรู้ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะมีผ่าอะไรมีตรวจอะไรแล้ววันนั้นเขาก็บอกโทรมาคุณสอนสวรรค์ผลเลือดได้แล้วนะคะแต่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่าไม่ค่ะอยู่ที่บ้านแต่ว่าอยู่ใกล้มากค่ะเดี๋ยวกลับไปได้ใช่ค่ะแต่ว่าอีก20นาทีคุณหมอจะมีไปผ่าค่ะแล้วคุณหมอจะผ่าเสร็จกี่โมงคะอีกประมาณน่าจะ3ชั่วโมงเลยค่ะว้ายมันก็เสียเวลามาก ได้ค่ะเดี๋ยวรีบไปเพราะบ้านเรามันใกล้มาก10นาทีก็ถึงแต่ตอนนั้นรถติด โอ้โหตอนรถติดแล้วแบบเครียดมากตายแล้วเดี๋ยวหมอจะออกหมอจะออกโรงพยาบาลก็รีบโทรตามคุณสอนสวรรค์ใกล้ถึงหรือยังคะ <laughs> ดิฉันก็ไปถึงเลยฉันก็วิ่งแล้วให้แฟนไปจอดรถวิ่งพุ่งก็พอเข้าไปถึงในแผนกนะคะพยาบาลอย่างนี้เลยคุณสอนสวรรค์เชิญค่ะคุณหมอพร้อมนะคะเชิญเลยค่ะฉันก็วิ่งขึ้นไปแล้วว่าคุณสอนสวรรค์ถกกระโปรงเลยค่ะขึ้นเตียงแล้วโดยที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะแล้วโชคดีที่แฟนก็หาที่จอดรถได้เร็วมากนางก็วิ่งมาฝรั่งคนเดียวในโรงพยาบาลศิครินทร์บางนา <laughs> นางบอกว่าเนี่ยวิ่งมาปุ๊บเหมือนเขารู้เลยว่าฉันจะต้องเข้าห้องไหนเขารีบผายมือว่าทางนี้เลยค่ะทางนี้เลยค่ะ
แต่ห้องที่ผ่านไปเป็นห้องคลอด
ห้องคนอื่นเอ้าไม่ใช่เป็นห้องเราเข้ามาปุ๊บนางก็เปิดปิดประตูปั้งเปิดปุ๊บเหมือนในหนังนะเปิดม่านปุ๊บแล้วหมอก็ ตั้งครรภ์นะคะนางก็ดีใจคือแบบดีใจที่นางมาทันใน moment ที่หมอบอกว่าตั้งครรภ์มันก็แบบเย้ก็ดีใจกันสองคนแล้วเขาก็อัลตราซาวด์ให้ดูว่านี่ก็จะเป็นเล็กๆนะเป็นจุดเล็กๆตอนนั้นก็จะเกือบ2 เดือนเป็นช่วงแรกๆเลยเขาก็ปริ้นเป็นใบอัลตราซาวด์มาให้เป็นไอ้น้องถั่วน้อย <laughs> แล้วไอ้ตาเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกใครดิฉันก็เก็บเป็นความลับ แต่สามีก็คือดีใจมากตื่นเต้นสุดๆฉันก็บีบไปเลยนะเธออย่าเพิ่งหลุดเพราะว่าช่วง3 เดือนแรกไตรมาสแรกมันเป็นช่วงที่ตัวอ่อนยังฝังตัวได้ไม่เต็มที่คือเราไม่อยากบอกข่าวดีแล้วต้องมาบอกข่าวร้ายคือเราไม่รู้หรอกว่าจะมีไหมข่าวร้ายมันไม่มีใครอยากมีก็เลยบอกแฟนว่าขอผ่าน3 เดือนแล้วค่อยบอกได้ไหมรวมจนถึงครอบครัวคือไม่ได้บอกใครเลยนางก็ตื่นเต้นว่าแต่ก็อย่าด่ากันถ้าเกิดฉันเผลอพูดอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆเพราะว่า3 เดือนแรกมันเป็นช่วงที่มันจะแพ้ค่อนข้างเยอะพอมันไม่ได้บอกใครปุ๊บมันเป็นความลับที่อยู่ในใจบอกใครก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ชอบอะไม่ชอบโกหกแล้วมันรู้สึกอึดอัดน้ำท่วมปากต้องทำตัวปกติทำงานได้เหมือนเดิมแล้วเราเป็นคนที่ชอบใส่เต็มชอบทำงานรู้สึก happy แล้วเป็นคนทำอะไรเร็วช่วง2 เดือนหน่อยๆอะไรเงี้ยก็จะแบบแพ้ท้องเป็นลักษณะแบบมึนหัว คลื่นไส้ซะเยอะเหม็นแล้วก็มีอาการแบบอาเจียนบ้างคือมันทำให้ไลฟ์สไตล์ของไอตามันช้าลงมากแล้วไม่ถูกใจไม่ชอบดิฉันไม่ชอบทำอะไรช้าเสียเวลาอะไรเงี้ยรู้สึกไม่ได้ชีวิตมันมัวอ้วกอยู่อย่างนี้มันไม่ได้อ้วกแล้วเวลาอ้วกอะมันทรมานมากนะช่วงนั้นก็คือทำงานตามปกติแล้วช่วงนั้นมีอีเวนต์อะไรก็ต้องไปแบบทรมานสุดๆแล้วถ้าพวกเธอมีใครได้ไปเจอไอตาที่งานฟูมีเฟสให้รู้ไว้เลยว่าตอนนั้นดิฉันท้องแล้ว <laughs> พอครบประมาณ3 เดือนเราก็ได้เลิกบอกทุกคนสักทีเพราะว่าแบบมันไม่ใช่แค่เพราะว่าเราใช้ชีวิตลำบากแล้วมันเหนื่อยมันพูดกับใครไม่ได้แต่คือไม่ชอบเก็บงำอะไรกับใครแล้วบางทีแบบเพื่อนแบบท้องแล้วเนี่ยมึงท้องแล้วเนี่ย เปล่ายังไม่ท้องอะไรเงี้ยโอ้มันพูดยากนะเว้ยการโกหกคนรอบข้างมันพูดยากมากแล้วช่วงนั้นทำงานเหนื่อยมากกินขนมเยอะมากมันแบบมันรู้สึกโหยมากทั้งที่ปกติเป็นคนไม่กินขนมเลยน้ำหวานนี่ไม่กินเลยเป็นศูนย์ขนมอาจจะมีบ้างแต่น้ำหวานเป็นศูนย์เลยวันนั้นก็ออกไปข้างนอกกับเพื่อนแล้วก็ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนต่อเพื่อนก็จับว่า หล่อนกินน้ำหวาน3 แก้วแล้วนะวันเนี้ยหล่อนท้องหรือเปล่าบ้ายังเป็นเมนอยู่เลยเนี่ยแล้วฉันจะต้องไปโกหก แล้วมันเป็นบาป ในที่สุดก็จะได้บอกแล้วก็บอกกับครอบครัวก่อนบอกพ่อแม่ตาก่อนตอนที่บอกพ่อแม่ก็คือตอนนั้นก็หาเรื่องบอกว่าเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาไปหายายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้เจอยายนานแล้วแล้วก็แวะตลาดซื้อทุเรียนเพราะว่าแม่ชอบกินทุเรียนเราก็ด้วยจริงๆเราชอบกินทุเรียนเราหาโอกาสกินทุเรียนมาตลอดก็เลยไปซื้อแล้วก็ไปถามว่าพี่อันนี้พี่แรปแบบใส่ถาดเองไหมบอกแรปเองว่างั้นพี่แบบแกะออกแล้วก็แรปใหม่ให้หน่อยได้ไหมหนูจะเอากระดาษแบบใส่ไปข้างล่างจะเซอร์ไพรส์แม่เขาก็โอเคเขาก็แกะแรปให้ใหม่อย่างสวยงามนั่นนู่นนี่มันก็จะเป็นเหมือนถาดโฟมเนาะที่มีทุเรียนแล้วก็มีกระดาษแบบซ่อนอยู่ข้างในพอไปถึงก็คุยนั่นนู่นนี่กับแม่แล้วก็เอาทุเรียนกินก็นั่งกินกันอร่อยจอยๆม่วนๆนะแล้วก็บอกว่าแม่กระดาษอะไรเนี่ยดูซิมันอยู่ในถาดก็เปิดออกมาเป็นรูปอัลตราซาวด์แต่นางก็ยังไม่ get นะก็ รูปอัลตราซาวด์คนท้องนางก็ยังแบบโอ๊ยอะไรเนี่ยเขามาใส่แล้วจะเอาไปทิ้งเฉยเลยแต่ว่าของหนูนี่ของหนูเขาว่าอ้าวท้องเหรอใช่ใช่ท้องน้องมาแล้วอะไรเงี้ยดีใจกันใหญ่ว่าเย้ดีใจกันใหญ่
ไปนอนแล้วจ้ะ อันไหนดูที่มันมีกระดาษอะไรข้างในอ่ะ
อันไหน มันเป็นกระดาษอัลตราซาวด์คนมีลูก
หนู อัลตราซาวด์คนมีลูก
เรากำลังจะพูดว่า เอ้าทำไมเขาเอากระดาษอัลตราซาวด์มาใส่วะอะไรเงี้ยเห็นว่าดูเสร็จแล้วก็
ให้ยายดูให้ยาย จะไปทิ้งเฉยเลยของหนู
ก็เสร็จ1ภารกิจบอกครอบครัวเราภารกิจที่2คือตอนนั้นเนี่ยก็จะไปเยอรมันพอดีไปทริปรวมญาติของทางบ้านแฟนแล้วก็วันเกิดคุณย่าด้วยเดี๋ยวเราต้องเตรียมบอกทุกคนไว้ก็เลยคุยกับทีมไว้ว่าเดี๋ยวไปถึงบินไปถึงวันนี้วันนี้แล้วก็ plan ว่าจะบอกครอบครัววันนี้นะแล้ววันถัดไปเราจะโพสต์บอกโซเชียลมีเดียแล้วทีเนี้ยก่อนไปก็จะยังมีช่วงเวลาประมาณ 2-3 วันก่อนไปบอกทีมก่อนวันนั้นก็เข้าออฟฟิศมานั่งทำงานกันก็คุยแบบคุยนู่นคุยนี่อะไรกันแล้วแต่ว่าเฮ้ยมีอะไรจะให้ดูแล้วแต่ก็ส่งรูปอัลตราซาวด์อะเข้าไปในกลุ่มคุยงานตึง <gasps> ท้องเหรอใช่มีน้องแล้วก็แบบเย้ดีใจกันเย้
เดี๋ยวส่งรูปให้ดูในกลุ่ม
ตอนแรกคิดว่า ตรวจอะไรหรือเปล่าไม่ว่า
น้องมาแล้ว จริงๆมีรูปอีก
กี่สัปดาห์แล้วคะเนี่ย
ประมาณเกือบ3 เดือนละค่ะ นี่มีอีกหนึ่งรูปค่ะ
โอ้โหแล้วลุยงานไม่ได้พักให้ลูกนอนเลย โอ้โห
แล้วก็เมามอยกันใหญ่ดีใจมากอะที่แบบในที่สุดก็ได้บอกคนรอบตัวเพราะว่าอย่างเราอะมาทำงาน5วันต่อสัปดาห์มันเหนื่อยมากมันทรมานมากกับการที่เราไม่ได้บอกทีมอะเพราะว่าไอ้แต่ต้องทำงานทุกวันแล้วเจอทุกคนแทบทุกวันอะแล้วบางครั้งที่มันเหนื่อยมันท้อมันล้ามันพูดไม่ได้อะมันก็ต้องแบบ ต่ออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันอาจจะแบบขอไปนอนสักชั่วโมงนึงได้ไหม
อยู่ๆที่มีเตียงที่ชั้นบนน่ะเป็นเพราะอยากทำฉากหรือเพราะว่าแพ้ท้อง
คือไอตาเนี่ยซื้อ prop มาไว้ชั้น4ของออฟฟิศเป็นเตียงทำเป็นห้องนอนอะอันนั้นซื้อตั้งแต่ก่อนจะมีน้องเดี๋ยวเราทำเป็นฉากบางวิดีโอเราเป็นแบบเหมือนนั่งที่นอนแต่มันมีประโยชน์
ก็ว่าแล้วมันชอบหายไปไหนข้างบนวะ
มันมีประโยชน์คือช่วงที่หายไปอ่ะไม่ได้ไปนอนนะไม่เคยนอนที่ออฟฟิศเว้ยเพราะว่ากลัวนอนแล้วยาวเวลาท้องอ่ะนอนแล้วแม่งชอบยาวแต่ไปอ้วกช่วงนั้นก็จะแบบแอบหายแต่บางทีก็คือไม่ได้ไปอ้วกแล้วไปขี้เฉยๆปวดขี้ ก็คือมันจะใช้ห้องน้ำข้างล่างมันไม่ได้ทุกคนมันอยู่มันรบกวนใช่ไหมล่ะแล้วก็คือไปขี้ไปชั้น3ชั้น4อะไรอย่างงี้นั่นแหละพอบอกกับทีมก็รู้สึกว่าโล่งใจมากก่อนจะเล่าต่อก็ขอทาปากนิดนึงทำไมถึงทาปากหรอสีปากมันซีดหรอก็ไม่ปากมันไม่ฉ่ำหรอก็ไม่ แต่ว่าอยากขายอันนี้เป็น lip oil ของไอตานะคะ ไอตา Beauty Juicy Lip Oil สี Apple คือมันฉ่ำมันแบบเวอร์แล้วสีติดทนหอมชุ่มชื้นตลอดวันนะคะไม่ทำให้ปากแตกแห้งระหว่างวันด้วยใครอยากสนับสนุนก็เข้าไปตำกันได้ที่ช่องทางตามนี้เลยค่ะดิฉันขายในทุกๆe-commerce platform ค่ะ เราก็ไปเยอรมันกันต่อนะคะเราก็คุยกับแฟนว่าเราจะบอกครอบครัวเธอยังไงดีอยากให้มันมีกิมมิคหน่อยๆแต่ไม่ต้องใหญ่โตมากอะไรเงี้ยก็พอดีว่าเรามี photo album เป็นอัลบั้มรูปจากรูปงานแต่งแล้วก็ plan กันว่าวันที่เราบินมาถึงเราถึงตอนเช้าเลยแล้วปกติจะกินข้าวด้วยกันตอนเที่ยงกับตอนเย็นคือทั้งครอบครัวจะกินข้าวด้วยกันแล้วเราก็ plan ว่าเอ้ยเดี๋ยวตอนเที่ยงอะเรากินข้าวเราก็จะแบบมาดูอัลบั้มรูปแล้วก็จะเอารูปอัลตราซาวด์แอบแปะไว้เป็นหน้าสุดท้ายเป็นเซอร์ไพรส์ปรากฏวันนั้นตอนเที่ยงคุณพ่อของแฟนไม่มากินข้าวเที่ยงเพราะว่าบังเอิญจะต้องไปตรวจงานธุรกิจอีกสาขาหนึ่งที่อยู่ต่างเมืองก็เลยแบบเอ้าเราทำไงอะแฟนก็แบบไม่รู้อะแต่ทีนี้พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารร้านนี้ก็ไปกันก็เตรียมตัวไปก็เลยบอกแฟนว่าเราต้องบอกวันนี้เท่านั้นเพราะฉัน plan กับทีมไว้ว่าวันถัดมาจะโพสต์แล้วก็เลยโอเคเราต้องบอกภายในวันนี้ให้ได้เที่ยงบอกไม่ได้บอกเย็นที่ร้านอาหารกูก็จะบอกจริงๆไม่อยากบอกที่ร้านอาหารอะเพราะว่ามันจะต้องเก็บอารมณ์มันจะต้องดึงหน้าไงคือคนเยอรมันเขาจะไม่โหวกเวกเหมือนบ้านเราเขาก็จะมีการรักษาท่าทีแต่มันไม่มีทางเลือกละอ่ะเราก็ไปกันแล้วแฟนก็อ่ะนี่เรามี photo album นะเอามาให้เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเนาะมันจะมีบางรูปที่ยังไม่เคยดูนะนี่เลยก็นั่งเปิดดูก็ เฮฮากันเรานึกถึงตอนนั้นวันแต่งงานก็คือสนุกสนานมากจนใกล้จะหน้าสุดท้ายแฟนก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหน้าสุดท้ายแล้วมันจะมีรูปที่พวกเธอยังไม่ได้เคยดูนะเนี่ยยังไม่เคยแบบเปิดเผยที่ไหนมาก่อนพอเปิดปุ๊บเป็นรูปอัลตราซาวด์ทุกคนก็แบบ Oh my god you're pregnant คือคุณแม่เขาว่าเธอแบบท้องเหรอ yes เลยทุกคนก็ดีใจมากดีใจแบบดีใจแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบเสียงดังกรีดกราดอะไรขนาดนั้นแต่แม่เรานี่คือตอนที่รู้จากถาดทุเรียนก็คือกระโดดเลยค่ะเต้นปรบมือกระโดดเต็มที่เลยไม่ได้สงสารสะโพกและข้อเข่าเลยแล้วน้องสาวเขาก็แซวว่าแบบโหพวกเธอมาทุกปีมีข่าวใหญ่ตลอดปีที่แล้วก็มีข่าวว่ามั่นจะแต่งงานปีนี้มีน้องมีหลานอีกอะไรเงี้ยแบบพวกเธอทำมาตรฐานไว้แบบ <laughs> จำมากทุกปีปีหน้าจะมีอะไรอีกดีแบบอ๋อไม่รู้แหละมันไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่คือแบบเราอยากบอกข่าวดีเขาในวันที่เรามาเจอเขาแบบ face to face เนาะแล้วก็วันถัดมาโพสต์ของเราแล้วก็ publish ในทุกๆโซเชียลมีเดียว่า EYETA มีน้องแล้วนะก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบมาร่วมแสดงความยินดีเนาะมีไหนมีใครบ้างที่มาคอมเมนต์แบบแสดงความยินดีกับตาบ้างก็ดีใจมากๆเลยที่ได้บอกข่าวดีนี้นะคะจนถึงวันนี้ดิฉันก็มีน้องเข้าสู่ไตรมาสที่2แล้วค่ะ ช่วงไตรมาสแรกเนี่ยก็จะแพ้เยอะหน่อยอย่างที่เล่าให้ฟังมีคลื่นไส้มีอาเจียนเหม็น เหม็นน้ำหอมมากไม่ได้เลย1ฟึดก็คือไม่ได้ทั้งที่เป็นคนชอบน้ำหอมมากแล้วมีน้ำหอมแบบเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วทีมก็คือฉีดน้ำหอมกันฉ่ำ
ฉ่ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เหม็นก็คือเหม็นสามี ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราแต่ไม่ได้เหม็นทุกวันเหม็นแค่บางวันอะก็ยังดีเพราะเราต้องอยู่กับเขาทุกวัน มันจะเหม็นสามีทุกวันมันไม่ได้มันมีบางวันน่ะที่แบบมันนั่งข้างๆแล้วมันเหม็นน่ะไม่ใช่กลิ่นกายไม่ใช่กลิ่นเต่ากลิ่นเขากลิ่นของตัวลมหายใจเอาไว้ได้ว่าเหม็น ไปนั่งไกลๆได้ไหมนางก็งงซึ่งแบบอาบน้ำก็อาบเหมือนเดิมใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็เหมือนเดิมแล้วมึงเหม็นอะไรเมื่อวานมึงยังไม่เหม็นแต่วันนี้มึงเหม็นก็ไม่เข้าใจแต่มันเกิดขึ้นกับไอตาแค่ประมาณ 2-3 วันแล้วคือเหมือนแบบเราตัวเล็กกว่าเวลากอดเราก็จะอยู่ต่ำกว่าเขาแล้วเวลาเขาหายใจออกมามันมาโดนหน้าเราอ่ะมึงอย่ามากอดกูเลยไม่ได้เลยแล้วตอนนั้นก็ดูหนังดูซีรีส์กันใน Netflix อะไรเงี้ยแล้วดูแล้วนางก็แบบฮ่าหัวเราะแบบอย่าหัวเราะได้ไหมเหม็น <laughs> คือสงสารนางมากนางก็แบบจะให้ทำไงอ่ะนางก็ไปแปรงฟันอีกรอบมันก็ยังเหม็นแต่แบบก็เอ็นดูนางแต่แค่วันนั้นก็เป็นวันที่แบบไม่ได้กอดไม่ได้ cuddle กันแต่นอกจากนั้นตาก็ไม่ค่อยมีปัญหาจริงๆเรื่องน้ำหอมอย่างตอนเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาเลยถ้าถามว่าอยากกินอะไรก็จะอยากกินมะม่วงแต่ส่วนตัวเป็นคนชอบกินมะม่วงอยู่แล้วแต่แค่ว่าจากที่ชอบอยู่แล้วช่วงท้องมันก็จะอยากกินมากกว่าเดิมก็จะแบบเอะอะแล้วก็กด Grab กด LINE MAN มาขำๆตำมะม่วงยำมะม่วงมะม่วงกะปิน้ำปลาหวานอะไรช่วงนั้นมะม่วงก็จะเข้าบ่อยๆ
ที่ขายงานแล้วสั่งมะม่วง
<laughs> ใช่
เป็นสิบสิบถุงนั่นนะนะอ๋อ
ช่วงนั้นก็จะเข้า ใช่ ใช่ อันนี้ตลกมากเพราะว่าเพิ่งคุยกันเมื่อวันก่อนก็เล่าให้นางฟังว่าเนี่ยคนไทยเขาพูดนะว่าบางทีสามีแพ้ท้องแทนภรรยาด้วยแต่นางไม่มีอาการเลยแต่คือต้องบอกว่าในช่วงการท้องที่ผ่านมาสามีทำตัวดีมากอันนี้ต้องยกย่องนางเลยคือปกตินางไม่ได้เป็นคนโรแมนติกมากไม่ใช่คนที่จะมาแบบทำให้ทุกอย่างนางจะดูแลในด้านที่ไม่ใช่การแบบมานวดเท้าให้หรือว่ามาจัดเสื้อผ้าให้นางไม่ใช่เป็นคนกระจุกกระจิกแบบนั้นแต่นางจะเป็นคนดูแลเช่นแบบการวางแผนอนาคตในชีวิต
ทำ Excel
การทำ Excel การวางแผนลงทุน ในการเกษียณของเราอะไรอย่างเงี้ยนางเป็นคนแบบสายนั้นไปเลยแต่พอท้องเนี่ยนางก็จะดูแลมากขึ้นเช่นแบบไอตาจะอยากกินผลไม้มากขึ้นนางก็จะแบบซื้อผลไม้มาฝากอยากไปไหนอยากกินอะไรก็จะพาไปแต่ก็คือตั้งอยู่บนความเป็นจริงนะไม่ใช่ฉันอยากกินอดรูดีจันรันตรีตรูที่โรงแรมนั้นตรูตรีอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อมันไม่ใช่กันขนาดนั้นก็รู้สึกดีใจที่เขาแบบ involve ในการตั้งท้องของไอตามากถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แพ้ท้องแทนเราอย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็ไอตาก็พูดนะว่าแบบปวดหลังบ่อยมากเลยเขาก็ไปหามาว่ามันจะต้องมีการแบบออกกำลังกายที่แบบสำหรับคนท้องหรือการฝึกเล่นโยคะอะไรเงี้ยนางก็ support เรามากแล้วก็เล่นโยคะเป็นเพื่อนทั้งที่นางไม่เคยเล่นโยคะแล้วตัวก็แข็งมากนางก็ทำไม่ค่อยได้หรอกแต่นางก็แบบไม่อยากให้เรารู้สึกว่าเราผ่านเราท้องอยู่คนเดียวแล้วเราแบกรับภาระนี้อยู่คนเดียวก็จนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นการท้องที่ happy มากตอนนี้ไม่แพ้เลยไม่แพ้แบบเลยแต่เหนื่อยอาจจะแบบเนี่ยอย่างเงี้ยคุยเยอะเหนื่อยแหละ คือทุกๆเดือนที่ไปอัลตราซาวด์เราก็จะเห็นรูปร่างของน้องมากขึ้นอย่างล่าสุดไปก็จะเห็นหัวและมีมือและมีขาและมันไม่ใช่อีถั่วเหมือนเดิมแล้วนะอะไรเงี้ย ที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะหลับหรือตื่นหรือทำงานหรือทำอะไรอะร่างกายมันทำงานอยู่ตลอดมันไม่แปลกเลยที่เราจะเหนื่อยแล้วเราจะเพลียแล้วเราจะกินเยอะแล้วนี่มากแต่แน่นอนเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะไม่ใช่ว่าหิวจะก็จะกินให้หมดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีในส่วนที่เป็นแบบข้อเสียของการแบบตามใจปากอะไรเงี้ยเนาะและสำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่าเจ้าฝรั่งน้อยเนี่ยเป็นเพศไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยตาก็เนี่ยตาก็อยากบอกมากๆบอกเลยดีไหม เอางี้ แอบบอกเลยละกันว่าน้องฝรั่งน้อยคนนี้ baby number one ของไอตาเนี่ยเป็นเพศ
If you wanna be loved, just be yourself.
เออเขาบอกว่าตำมะม่วงไม่มีอะค่ะ
เอ้า
ช็อก
เขาโทรมาลองโทรกลับ
เราตั้งนาน
เราตั้งนานแล้วเออ
โอ้เราตั้งนานเราอยากกินแต่ตำมะม่วงด้วยอ่ะ
เนี่ยเราดูดิคนท้องอะค่ะไม่ได้กินยำมะม่วงเนี่ยเห็นไหมล่ะมันเศร้าเนี่ย
เดี๋ยวโทรถามเขาว่าแบบมัน cancel ได้ไหมอ่ะ